นะมันพูดประชดหรือเปล่าเนี่ย นะ มันดูเหมือนมันพูดประชดยังไงชอบคนนะ <laughs> เออยุส่งเลยว่ายุเจ้าหน้าที่เขาสอบส่งเลยเขาว่างั้นเออมีปัญหาไหมโอนมาจากต่างประเทศเนี่ยเออลองไปตรวจสอบดูสิโอ้โหนะมันพูดเข้า นะมันแสบไหม เออจะเพิ่มคดีให้อีกแล้วแค่นี้ก็เยอะพออยู่แล้วเนี่ย สามสี่คดีก็น่าจะเยอะอยู่แล้วแล้วคิดดูจะเพิ่มอีก นะ ถ้าเพิ่มอีกก็อีกกระทงนะเออมันก็เป็นกระทงกระทง คือต่างกรรมต่างวาระถ้ามันผิดก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเออเพราะว่าความผิดมันต่างวาระไงต่างกรรมไงเออต่างสถานที่ ต่างเวลาต่างวันเนี่ยก็เป็นอีกกรรมหนึ่งนะ เออมันแหมมันไปบวกให้มันเยอะเกินไปหรือเปล่า <laughs> นะแม่น้องไส้เขาอาจจะพูดประชดนั่นแหละ เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้วช่วงเนี้ย เออ คือเขาเถียงสู้กับคนในโซเชียลไม่ได้เพราะคนในโซเชียลเขาพูดกันเยอะมากไม่รู้ใครระดับนั้นเลยระดับดังๆทั้งนั้น ระดับ พูดง่ายๆระดับผู้มีอิทธิพลระดับ เอ่อ ระดับนายตำรวจก็มีระดับ อ่าเป็นทนายเป็นอะไรก็มีดังๆทั้งนั้นที่เขาออกมาพูดกันนะ แล้วก็พูดไปแนวทางทิศทางเดียวกันทั้งนั้น เขาก็เลยไม่รู้จะไปว่าใครดี <laughs> นะจะไปว่าคนนู้นก็แหมมันไอ้ห่าเลยมันไปไปด่าก็ด่าถามว่าด่าอยู่มันก็ด่าอยู่นะแต่ก็ไม่หนัก <coughs> ตำหนิเขาบ้างเอาอะไรบ้างนะแต่ก็มันเยอะเกินไปไง เออเขาไม่ใช่ตาสีตาสานะจะมาว่าเขาได้ อืม มันก็พยายามขัดแย้งเขาทุกเรื่องแหละ เออหาว่าไม่จริงเออพูดไปนู่นนี่ไม่จริง แล้วก็อะไรนะ เอ่อเจ้าหน้าที่ นะครับ เขาออกมาบอกว่าเนี่ยเขากำลังจะหลบหนีเขาเลยไปตามจับมาได้เออเขาก่อนที่จะไปจับก็คือเขารอหมายอยู่หมายยังไม่ออกเขาก็ไม่ได้จับเขาก็ตามไปเรื่อยๆ เห็นไหม เออ แล้วตอนที่ เอฟ ซี เห็นหรือเปล่าตอนที่เอ่อ ตอนที่เขา เอาเอามาแล้วกลับเข้ามาในที่กองปราบอ่ะโอ้โหคนตอนนั้นเยอะมาก มีมีแต่ นะบรรยากาศตรงนั้นนะมีแต่ไอ้นักข่าวเต็มแล้วก็มีคนมุงกันเยอะแยะมากมาย มีใครแอดได้ยินเสียงใครไม่รู้ทะลึ่งพูดขึ้นมา เอฟ ซี เออ เขาบอกว่าดาราเกาหลีเขาว่า <laughs> เออแต่ว่ามันก็เหมือนจริงอ่ะโอ้โหมีแต่คนถ่ายมีแต่คนถามมีแต่คนขอสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นแต่เขาไม่พูดอะไรเลย เขาบอกดาราเกาหลีมา เออเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าคนมันมุงกันเยอะมากนักข่าวก็เต็มไปหมดแหละมีแต่คนถามนะครับไมค์ก็ยื่นมา เออยิ่งกว่าเซเลบอีกมาจากเกาหลีคนนี่เยอะมาก นักข่าวนี่เยอะมากที่สุด โอ้โหสองข้างทางมีแต่คน เออไม่แอดได้ยินเลยนะแอดได้ยินเลยว่าใครไม่รู้พูดว่า ดาราเกาหลีมา เออคนมันเยอะขนาดนั้น คนคนมันชอบก็มี เอฟ ซี คนที่มันไม่ชอบก็มี เออมันชอบก็มีไม่ชอบก็มีคนมันรอซ้ำเติมอยู่ก็มีเยอะ เออมีเยอะ เออ เพราะเขาเป็น เป็นคนที่มีแสงอยู่แล้วถูกไหมล่ะเออมีแสง คือเขาไม่มีไม่ได้วันวันหนึ่งเขาก็ออกสื่อออกสื่อออกสื่ออยู่แล้วส่วนมากเขาจะออกสื่อออกสื่อ นะครับการทำงานก็น้อย คือเคสเคสหลักๆที่แอดเคยเห็นเขาทำงานนะ เอฟ ซี ก็หวยสามสิบล้านนั่นแหละ นั่นแหละงานของเขาที่ชัดเจนที่จริงๆจังๆน่ะนอกอื่นเราก็ไม่ค่อยเห็นเขานะ ไม่ค่อยเห็นเขาไปทำเคสนู้นเคสนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเจอ แต่ที่แน่ๆเนี่ย แต่ออกออกออกรายการนะครับหลักๆออกรายการ สัมภาษณ์คนนู้นสัมภาษณ์ช่องนั้นช่องนี้อะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เออจะเป็นแบบนั้นแล้วก็มีเรื่องราวอะไรใหญ่ๆเนี่ยเออก็จะเข้ามา เอ่อเรื่องสอบเรื่องอะไรเกี่ยวกับ อ่า อะไรนะ สำนักงานอ่ะ เออสำนักงานอ่ะสอบ ระดับอ่าใหญ่ๆตำรวจใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับอืม เขาเขาก็เลยดังไงเขาก็เลยดัง เออแล้วเขาก็เล่นงานอ่า ระดับผบตรคิดดูดิโอ้โห เออนะไม่ธรรมดานะเออ เห็นไหม ไม่ธรรมดาเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห แอดบอกได้เลยว่างานนี้บันเทิงแน่นอนอ่ะ แล้วพอพอลูกพี่ตัวเองเฉาแค่นั้นแหละ หมดแสงลงไปแค่นั้นแหละโอ้โหงานนี้นะ งานนี้ก็งอกมาได้เวลาพอดีเลย เออ ใช่ครับผมเขาไม่ให้อยู่แล้ว คือตามที่เราคาดคะเนเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้ว เพราะอะไรอ่ะ หนึ่ง มันเป็นคดีใหญ่สองมันมีความเสียหายสูง แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ เขาก็ออกไปข่มขู่ นะครับ ข่มขู่เจ้าหน้าที่ นะแล้วก็ข่มขู่นักข่าวเห็นไหม เออเขามีข้ออ้างอยู่แล้ว แล้วเขาก็คิดว่า แล้วที่เขาจับมาได้ก็คือหนีไง <laughs> นะ เออซึ่งซึ่งแม่นอกไส้เขาไม่ชอบใจ เขาไม่ชอบใจตรงนี้เลยว่าบอกว่าลูกเขาหนีเนี่ยเขาไม่ชอบเลย เอ้าแต่แต่เราก็ฟังอ่าตำรวจเขาบอกแบบนั้น เออเพราะอะไรอ่ะก็เพราะมันมีกระเป๋าใบใหญ่ไงถูกไหมล่ะ หรือว่าคุณจะไป ไอ ไปนั่ง พูดง่ายๆนะไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่ปอยเปตถูกไหมล่ะ เออก็เป็นไปได้ที่คุณจะไปมีแต่คนเขาบอกว่าเขาคงจะไปปอยเปตนั่นแหละไปปฏิบัติธรรมที่นู่นเขาคิดกันอย่างนั้นทุกคนเขาก็พูดกันเสียงเดียวกันแหละ ว่าถ้าจะไปปฏิบัติธรรมที่ปอยเปต อ่าที่ฝั่งฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหม ถ้าปล่อยให้ไปก็ไปเรื่อยๆ เอฟ ซี เขาก็จะบอกว่า <coughs> พยายามจะหลบหนีเขาพูดอย่างนี้เลย เออ นะแม่แม่ก็เลยไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง <coughs> แม่นอกไส้ไม่พอใจตรงนี้แหละแต่ก็จะทำยังไงได้ล่ะ ระดับ รองนะ อ่า ระดับรองผบตรนะมาสอบอ่ะนะ เขาก็ต้องมาชี้แจงรายละเอียดเดี๋ยวคุณจะไปว่าอะไรเขาได้นะ นะแม่นอกไส้กล้าเถียงเขาไหมนะเขาก็พูดอยู่นะเขาบอกว่าโอ้โหพูดแบบนี้ได้ยังไงเขาว่างั้นมันจะเป็นการอ้างอิงว่าจะไม่ให้ประกันตัวก็เพราะว่าหลบหนี มันมีหลายเรื่องแอดก็บอกแล้วไงมันไม่ใช่แต่เรื่องแค่หลบหนีมันเด็กๆนะเขาเล่นแค่ แค่เรื่องคดีหลักเนี่ยและความสูญเสียมันเยอะขนาดเนี้ย เขาจะให้ป้องกันเอ้ยเขาจะให้ประกันตัวทำไม เออแล้วคุณก็กลัวว่าคุณจะไปยุ่งเหยิง อ่ากับพยานนะครับยุ่งเหยิงกับพยานแล้วก็ไป อ่าข่มขู่หลายๆอย่างโอ้มันมันเป็นผงพวงนะแล้วพวกนี้เขาก็เตรียมการฝากขังแล้ว บอกง่ายๆอ่ะวันนี้เขา เอ่อเขาสอบ เขาสอบสวนใช่ไหมเออแล้วพอเขาสอบสวนเสร็จ เขาก็นอนที่นี่นอนที่นอนที่กองปราบนะคืนหนึ่งนะแล้วก็สุดท้ายก็ ฝากขังพรุ่งนี้ แน่นอนมันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว <laughs> ยังไงมันก็เป็นไปตามนั้น เอฟ ซี มันมันเป็นไปทางอื่นไม่ได้ตามที่เราคาดไว้เลย ไม่มีใครเขาจะปล่อยไปหรอกแล้วยิ่งเขาเห็นเขาเตรียมตัวใส่กระเป๋าใบใหญ่ ใส่ชุดขาวไปอย่างนั้น เออ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปล่อยเออที่เขาจะปล่อยไปเฉยๆง่ายๆแบบนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้เลย เอฟ ซี แอดบอกเลยเลย <coughs> ใช่ครับผม เขาสอบหมดแหละ ตอนนี้นะแอดบอกได้เลยอ่ะเขาสอบไล่ตั้งแต่สีเทาเลยดีกว่า ไล่แต่ทุนจีนเลยแหละนะเขาจะสอบไล่ลงลึกว่าคุณมี อ่าคุณมี connection กับพวกนั้นหรือเปล่า เออเขาไล่มาก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องพวกนี้ด้วยซ้ำไป ไล่ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปว่าคุณทำไมรวยคุณรวยก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเออคุณมีตังก่อนหน้านี้อีก นะ ไม่ใช่แต่แค่นี้คุณมีตังก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ เอฟ ซี เรื่องนี้ เออมันเป็นเรื่องอะไรที่ เขาจะตาม ตามกลับมาจนได้แหละ มีใครคุณมีเกี่ยวข้องกับใครบ้างคุณมีเกี่ยวข้องกับคนนู้นคนนี้ อ่า นะรายได้คุณมาจากไหน เขาจะสืบมาหมดแหละตอนนี้มันเป็นเรื่องการที่ขุดคุย ตามสืบเสาะหาแหล่งรายได้มามาจากไหนจริงๆไม่นานหรอก แต่ก่อนเนี้ย เอฟ ซี ก็จำได้ไหมที่ว่าชูวิทย์เขามาเปิดครั้งหนึ่งอะ แต่ก่อนเนี้ยนะ ก่อนที่แกจะไปป่วย นะครับเขาก็เปิด เรื่องเว็บพนงพนันนี่แหละ เดี๋ยวต่อไปเขาไปสอบคอยดูสิ <coughs> ใช่อันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะท่านนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นโปรเจกต์ที่เขาจะทำแต่ไม่ได้ทำ เอ่อยังไม่ได้ทำอันนั้นอ่ะ อ่า อันนั้นก็ก็ที่หายไปเจ็ดสิบเอ็ดนี่ก็คือตรงนี้ ที่เขาจะทำเว็บนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ทำไง มันมันมีเหตุผลมันมีมันมีมันมีเรื่องราวมีเหตุผลทั้งนั้น ที่เขาไม่เขาไม่ออกมาพูดบ่อยเพราะอะไร มันไม่มีอะไรตรงเนี้ย นะก็เป็นการแฮปเอาเงินเข้าไปเฉยๆนี่แหละ เหมือนกับฉ้อโกงไปเฉยๆอ่ะ ง่ายๆเลยตรงเนี้ย เออฉ้อโกงเอาไปเฉยๆก็คือบอกว่าจะไปทำแต่ไม่ทำไงแต่เอาเงินไปเฉยๆอ่ะแล้วก็บอกว่า เอาไปให้เพื่อ เสน่หาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้เยอะขนาดเสน่หาก็แค่เป็นล้านคนรวยๆก็ให้ล้านสองล้านก็มันก็น่าจะโอเค ถือว่าไม่เยอะสำหรับเขาถูกไหมล่ะ แต่ถ้าให้ขนาดเกือบร้อยล้านนี่ก็ไม่ใช่แล้วผิดแล้ว ถูกต้อง เดี๋ยวเขาไล่ไปเนี่ยก็จบหมดแล้วไล่แต่คือไล่เส้นทางเงินเอาง่ายๆ คุณตอบให้ได้แค่นั้นเองว่า เอ่อส่วนต่างมันมายังไงคุณเอาไปทำอะไร มันมีที่มาที่ไปของเงินอยู่แล้ว แต่ละอย่างแต่ละเรื่องราวมันมีที่มาที่ไปแล้วแล้วเงินที่จะเสียจริงๆเท่าไหร่ ส่วนต่างเท่าไหร่โอนมาเท่าไหร่มันมีมันมีเส้นทางมี statement ที่เขาบอกอยู่แล้วว่ามาเท่าไหร่ยังไงเขาฟ้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะมันไม่ได้ซับซ้อนมันซับซ้อนอยู่เรื่องเดียวก็คือสามสิบเก้านี่แหละซับซ้อนมาก เพราะมันเป็นละครเนี่ย <laughs> มันเป็นละคร มันเลยซับซ้อนมันมีตัวละครเพิ่มไง แต่ไอ้อันอื่นนะไม่มีไม่มีตัวละครเพิ่มอันนั้นก็ทำเพียวๆ แต่เนี่ยเขาทำร่วมกันหลายคน เออมันถึงมีตัวละครเนี่ย แล้วมันก็เลยเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเขาก็ตามเจอหมดอ่ะมันมันสืบไม่ยากเลยมันดูแค่เส้นทางเงิน ถ้าเส้นทางเงิน ตรงนั้นน่ะถ้าเงินไม่มีจริงสามสิบเก้าล้านไม่ได้หายจริงนะเอ่อคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้เอาไปจริงนี่ก็จบแล้ว แค่นี้ก็รู้แล้วว่า เป็นการสร้าง story แล้วเงินตรงเนี้ย โอนแล้วใครเอาไปไหนนี่แหละ เอฟ ซี ง่ายๆเลย คุณไปรับ แคชเชียร์เช็คแล้วคุณไปขึ้นเงินสดมาเนี่ยแล้วเงินสดไปไหน นี่แหละ เอฟ ซี เออ นะใครเป็นคนไปรับแล้วก็จะไปเล่นไอ้คนมารับเนี่ยคนขึ้นไปรับปุ๊บพอลงรับแล้วไปให้ใครแล้วก็ต้องบีบจากไอ้คนนั้นแหละคุณไปให้ใครต่อ มันไม่รอดหรอก เอฟ ซี ไม่รอดหรอก เดี๋ยวก็ลนน้ำมันพายเสร็จก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> ลนน้ำมันพาย เอฟ ซี เคยเห็นไหม แอดเคยเห็น เขาบีบเอาความลับอ่ะ นะบีบให้รับสารภาพอ่ะเขาใช้ไฟแช็กไฟแช็กที่จุดบุหรี่นะ เอาลนคางอ่ะ เอฟ ซี ลนน้ำมันพายอ่ะ <laughs> มันร้อนมาก เอฟ ซี แอดเคยเห็นคนบางคนที่เขาโดนลนมาน่ะเป็นแผลเลยใต้คางเป็นแผลเลยอ่ะเป็นแผลแบบแผลไฟไหม้ เพราะอะไรเขาโดนลนน้ำมันพายไง ลนจนกระทั่งทนไม่ไหวก็ต้องบอก ก็ต้องพูด มันทนเจ็บไม่ไหว เออเล่นลนน้ำมันพายคนยังไม่ตายนะไม่ลนได้ยังไงอ่ะ <laughs> เออโอ้โหโหดแท้เอาพูดง่ายๆยังไงก็นะ เออ เขา คือต้องรับสารภาพอ่ะไม่รับเดี๋ยวเจอถุงดำเข้าไปเป็นไง <laughs> ครอบถุงดำเข้าไปก็จะโดนอีกนะครับบอกง่ายๆอ่ะมีวิธีการเยอะแยะ